ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยจังหวัดใดก็ตามที่ทักษิณและสมุนบริวารไปช่วยหาเสียงนั้น ได้ใบแดงได้ใบเหลืองแน่นอนเลือกไปก็ไม่ได้เป็น การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น เขาให้คนที่เป็นผู้ช่วยหาเสียง มีสิทธิ์ เลือกตั้งในท้องถิ่นนั้นเท่านั้นที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ ถ้ารู้กฎหมายก็ต้องรู้ให้จริง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ใช้ประเทศเป็นเขต ในระบบบัญชีรายชื่อ ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตในสสเขตเลือกตั้ง จึงมีการแจ้งพร้อมกัน2เขต นั่นคือมีสิทธิ์ ในการหาเสียงทั่วประเทศในระบบบัญชีรายชื่อเพราะใช้เขตประเทศ ถ้าเข้าเขตจังหวัดไหนถ้าผู้สมัครระดับเขตต้องการให้ช่วยเขาก็ไปแจ้ง เพราะมีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเลือกที่ไหนก็ได้เพราะกำหนดการเลือกตั้ง ให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเลือกที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เช่นผมอยู่กรุงเทพ แต่ผมไม่มาใช้สิทธิ์ที่ขอนแก่น ผมก็เลือกตั้งล่วงหน้าที่กรุงเทพ แต่ ในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งในระดับสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นที่เขากำลังเลือกกันนี่ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า มันจึงเลือกเขตใครเขตมัน คนที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเขตไหน ต้องมีสิทธิเลือกตั้งในเขตนั้น เช่น ถ้าทักษิณจะหาเสียงให้นายกอบจ.จังหวัดอุดรธานี ต้องมีสิทธิเลือกตั้ง ในจังหวัดอุดรธานี ต่อเนื่อง1 ปี ก่อนวันเลือกตั้ง เช่นเดียวกัน ถ้าทักษิณ จะไปหาเสียงเลือกตั้ง เป็นผู้ช่วย ที่เลือกตั้งอบจ.จังหวัดอุบล คุณสมบัติของทักษิณจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดอุบลมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านต่อเนื่องยาวนานมา1 ปี ก่อนวัน ลงคะแนน เช่นเดียวกันครับ ไปหาเสียงที่เชียงราย ก็ต้องมี สิทธิ์เป็น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในจังหวัดเชียงรายมีชื่อในทะเบียนบ้านจังหวัดเชียงราย1 ปีก่อนวันลงคะแนน เชียงใหม่เหมือนกัน ทักษิณจะต้องเป็นผู้มีชื่อ อยู่ในทะเบียนบ้าน ในจังหวัดเชียงรายต่อเนื่องยาวนานมา1 ปี นครพนมเหมือนกัน ทักษิณก็ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน จังหวัดนครพนม ยาวนาน1 ปีก่อนวันลงคะแนน บึงกาฬเหมือนกัน ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านยาวนาน1 ปีก่อนวันลงคะแนน หนองคายเหมือนกัน มีชื่อยาวนานในหนองคายในทะเบียนบ้านจังหวัดหนองคาย1 ปี มหาสารคามชื่อของทักษิณต้องอยู่ในทะเบียนบ้าน จังหวัดมหาสารคามก่อนวันเลือกตั้ง ยาวนานต่อเนื่องนะครับย้ายออกไม่ได้นะ1 ปี ศรีสะเกษเหมือนกัน ก็มีชื่อของทักษิณชินวัตรในทะเบียนบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษต่อเนื่องยาวนานกันตลอด1 ปีห้ามย้ายออก แต่ในความเป็นจริง คนไทยจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้เพียงหนึ่งหลัง ซึ่งวันนี้ทักษิณมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในซอยจรัญสนิทวงศ์69 บ้านจันทร์สองล่าเพิ่งเข้ามาในทะเบียนราษฎร์ หลังจากที่หนีไปต่างประเทศ17 ปีต้องไปแจ้งว่าย้ายเข้ามาอยู่ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นจึงแน่ชัดในทางกฎหมายว่าวันนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยจังหวัดใดก็ตามที่ทักษิณและสมุนบริวารไปช่วยหาเสียงนั้น ได้ใบแดงได้ใบเหลืองแน่นอนเลือกไปก็ไม่ได้เป็น เพราะมันผิดกฎหมายนี่ครับ นครพนม บึงกาฬหนองคายผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย แดงไม่แดงก็เหลือง มหาสารคาม ศรีสะเกษ แดงครับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยใบแดงไม่แดงก็เหลือง เชียงใหม่เชียงราย แดงครับไม่แดงก็เหลืองเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัด ที่ทักษิณไปช่วยหาเสียง ไปแจ้งกกต.ในจังหวัดของท่าน ซึ่งวันนี้ในคณะกรรมการการเลือกตั้งเขารับ เรื่องนี้ไว้แล้วและ เบื้องต้นมีมูลครับ มีมูล อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรแกมายืนยันแล้วว่าทักษิณเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้ผิดกฎหมาย และผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย <laughs> ได้ใบแดง เลวร้ายน้อยที่สุดก็ใบเหลืองเลือกตั้งใหม่ แต่เชื่อว่าได้ใบแดงเพราะกระทำผิดระเบียบและกระทำผิดพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น จบครับ นี่คือ ข่าวซวยของ พรรคเพื่อไทย กระดูกสันหลังของนักกฎหมายพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ตั้ง ฉากกับพื้นโลก <laughs> ขนานไปกับพื้นโลกไง จึงไม่กล้าไปว่ากล่าวตักเตือนทั้งที่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย มันคนละการเลือกตั้ง มันทำไม่ได้ถ้าเป็นการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทำได้ครับทักษิณนี่แฮนได้ทั่วประเทศ แต่นี่มันเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น เขากำหนดไว้ว่าผู้ช่วยหาเสียงต้องมีสิทธิเลือกตั้งท้องถิ่น และเขาระบุด้วยสิทธิการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในท้องถิ่นนั้นต่อเนื่องยาวนาน ไม่น้อยกว่า1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง อุดร ทักษิณไม่มีทะเบียนบ้าน ทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่อุบล ทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่นครพนม ทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่บึงกาฬทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่หนองคายทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่มหาสารคามทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่ศรีสะเกษทักษิณไม่มีทะเบียนบ้านที่เชียงใหม่และทักษิณ ไม่มีทะเบียนบ้านที่เชียงราย เอวังครับ จบ จะตะแบงยังไงก็ ไม่รอด ไม่รอดครับเพราะมันคนละการเลือกตั้ง นี่คือการเลือกตั้งท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ใช่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งกฎหมาย ก็คือพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต่างกันนะครับ ผู้แทนราษฎร กฎหมายชื่อว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้น เป็นเพียงแค่พระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น แค่นั้น ท่านทั้งหลายครับ ให้เข้าใจตามนี้ว่า ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทั้งหลายที่พยายามประโคมโหมข่าวว่าจะกวาด ทั้งหมด16จังหวัด กวาดไปไหนอ่ะ กวาดเอาใบแดง <laughs> ใบแดงทั้งนั้นเนี่ยผิดระเบียบกกต.ผิดพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่น ใบแดงทั้งนั้น ดังนั้นก็เอวังครับงานนี้เอวังด้วยประการฉะนี้ นี่ต้องฝึกนะพรรคเพื่อไทยอ่านกฎหมายให้รู้ ดูกฎหมายให้เป็นท่านจึงไม่เห็น ท่านจึงไม่เห็นตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคสสของพรรคไปช่วย หาเสียงให้กับผู้สมัคร ที่เขาบอกว่าอยู่ในค่ายน้ำเงินเลยเพราะเขารู้ พรรคภูมิใจไทยคุมกระทรวงมหาดไทยคุมการส่งคุมกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขารู้นี่ครับว่าถ้าไปหาเสียงช่วยมันผิด ก็จบครับ เพื่อไทยจบเฮในการเลือกตั้งอบจ.